มีลูกค้าติดต่องานมาต้องการจะออกขนมใหม่ เดี๋ยวเราจะเอาอาหารของจามูให้มันกิน
คือหลอกหลอกเขามาแล้วให้เขาแดกอาหารหมาเลย
ใช่
หมด ว่ามึง มึงต้องเพิ่มอีก
ไอ้เหี้ยขนมอย่างนี้ไม่เคยแดกเลยสัตว์แม่งหนึบชิบหาย ขนมพวกคุณสองคนน่ะมันโลเทกันไปแล้ว สมัยนี้อย่างวัยเราต้องกินตัวนี้ หืมกลิ่นนมนี่อย่างชัด
เฮ้ย ฮัลโหล
พี่วันนี้ผมแม่ง อยากแกล้งไอ้พี่ตั้ม คือเดี๋ยวเราจะนัดแม่งมา นัดไอ้พี่ตั้มมาเนี่ยแล้วเราจะผมจะแกล้งมัน พี่พี่มีไอเดียปะ
เดี๋ยวเราจะเอาอาหารของจามูให้มันกิน
คือหลอกหลอกเขามาแล้วให้เขาแดกอาหารหมาเลย
ใช่ แต่ทีเนี้ยเราจะหลอกมีลูกค้าติดต่องานมาต้องการจะออกขนมใหม่ โดยผ่านผ่านเขาเรียกว่าผ่านช่องดักจัมแล้วก็ผ่านช่องเพื่อนบ้านแล้วก็ผ่านช่องไอเฮียนี่ด้วย
<laughs> อ่าอ่าอ่าให้มันดูมีความน่าเชื่อถือหน่อย
อ่ะเหมือนกับว่าจัมไปขายงานแล้วก็แถมเพื่อนบ้านกับไอเฮียนี่เข้าไป
<laughs> เออ
จามูพอกูบอกจะแย่งอาหารหมาแม่งร้องเลยเฮีย เราก็จะบอกว่าลูกค้าต้องการ character แบบตั้มเพราะ character มันไม่เหมือนคนกินขนม เหมือนกับว่าคนไม่กินขนมอะยังกินขนมเขาได้เลย
งั้นเดี๋ยวให้พี่ล่อซื้อเขา
เดี๋ยวไปดูกันว่าเฮียตั้มมันจะเป็นยังไง ฮัลโหลไอ้ตั้ม เออเออไม่เป็นไรเพื่อนพอดีมันพอดีมันงานด่วนพอดีมันงานด่วนจริงๆไอ้จ้ำอ่ะมันขายงานลูกค้าไปอ่ะสักพักหนึ่งแล้ว
อืม
มันก็เดินมาบอกกูว่า ลูกค้าโอเคพี่ก็คือเป็นขนมเหมือนกับ stick แท่งเล็กๆอ่ะ
อืม
มันเป็นขนมเหมือนขนมขบเคี้ยวหนึบๆอ่ะ
อืม
เออเขาจะออกใหม่ทีเนี้ยไอ้จ้ำมันขายงานไปอ่ะก็คือว่าลงใน YouTube Dark Jump ลงใน Facebook Dark Jump แล้วก็ลงใน YouTube เพื่อนบ้านทีเนี้ยไอ้จ้ำมันขายไปอ่ะมันขายไปสามคน คือขายมึงขายกูแล้วก็ขายตัวมันเอง
อืม
ทีเนี้ยลูกค้าโอเคไอ้จำมันก็เลยว่าวันนี้จะถ่ายคลิปเลยเพราะว่ามึงถ่ายงานอยู่รังสิตใช่ปะล่ะ
อ๋อกูอ๋อกูกู get แล้ว กูนึกว่าให้ให้ไปถ่ายโฆษณาอ๋อคือเอาสินค้าเข้าเข้าเข้ามาในช่องใช่ไหม
เออ ไม่ใช่ ใช่คือ
สปอนเซอร์
คืออย่างนี้
ก็เลยจะถ่ายคลิปทำเกี่ยวกับขนมเออ
ใช่ตอนตอนแรกอะไอ้จำบอกว่าวันนี้พี่ตั้มอาจจะไม่ได้มาเพราะมึงบอกกูว่ามึงติดประชุมใช่ปะล่ะ
ใช่ตอนนี้กูติดประชุมอยู่แต่กูเสร็จงานแล้วรอสิบห้าแป๊บเลย เขาเอาคลิปกูไปขายเหรอหมายถึงคลิปมึงกับกูอะไอ้ช้ำอะ
ใช่
ไม่
หลักๆอะคือเขาอยากเขาชอบ character มึง character มึงมันเหมือนคนไม่กินขนมมึงเข้าใจไหม แต่มึงยังมากินขนมของเขาอะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอ่ะโอเคได้
เออประมาณนั้นมันเป็นการมันมันเหมือนว่า contrast กันอะมันมันแตกต่างแต่มันลงตัวอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมโอเค
อืมประมาณนั้นเลย
งั้นโอเคงั้นเรื่องงานมึงคิดกับเลยงั้นมึงรอรอกูหน่อยแล้วกัน
ได้ได้กูว่าไม่ได้ก็มึงน่าจะมาถึงนี่สักสองทุ่มแหละมั้ง
ว่า ภาวนาให้เป็นอย่างนั้นเต็มที่ไม่เกินสามทุ่มแล้วล่ะ
โอเคเดี๋ยว
อ่ะโอเคงั้น
กูนั่ง
งั้นเท่ากับว่าเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปเจอบ้านไอ้จ้
เฮียเนี่ย พอรู้ว่าพี่ตั้มนัดแล้วพี่ตั้มไม่มาเฮียนี่เขาหมั่นไส้ <laughs> ก็อย่างที่คุณเห็นนะแม่งก็ตั้งกล้องถามเลยว่าผมจะแกล้งไงดีเราก็คิดสดเลย
เออเดี๋ยวได้กินอาหารหมาแน่ คุณอภิชาติ
กลิ่นหอมจริงกลิ่นแม่งโคตรน่าแดก
เนี่ยอาหารหมาเหรอ
เออมันกลิ่นมันน่าแดกจริงเลย อืมกลิ่นมันหอมกลิ่นมันกลิ่นมันนมนมอ่ะที่เหลือเราแค่รอเหยื่อมาแล้วเดี๋ยวผมจะแกล้งบีบวงบีบงาน
โอเค
จาโม จาโม
พี่ปอนเดี๋ยวบีพี่ตั้มกันก่อนก่อนเริ่มถ่าย
น่าได้ได้ได้ คืนนี้ มึงจะเข้าห้องน้ำก่อนใช่ไหม
บอกกูเลยเดี๋ยวอะไรเสร็จปุ๊บตั้งกล้องแล้วกูไปล้างหน้าล้างตาก็ได้เลย
อ่าโอเคคืออย่างนี้แบรนด์ที่เขาทำอ่ะคือเขาทำเป็น chicken stick
เปิดเลยให้ไม่ดูแล้ว
คือมันจะ เนี่ยมันจะแบบหนุบๆอ่ะ
เหมือนอาหารหมาเลย เอาอะจริงป่ะ
ก็เหมือนมึงกูคิดเหมือนมึง
โอ้ยเออแสดงว่ากูไม่ได้เลย
แต่เนี้ย หนึบๆอ่ะเอาเอาตรงๆฟุกท้าถ้าถามกูนะ กูว่ามัน มันต้องเพิ่มอีก
ไอ้เหี้ยขนมแบบนี้ไม่เคยแดกเลยสัตว์แม่งหนึบชิบหาย
เออ
เหมือนเอายางพารามาอัดกับนม
เนี่ยถ้าถามกูอ่ะกูว่าแต่กูบอกลูกค้าไว้แล้วแหละว่า พอกัดเข้าไปอ่ะมันไม่ควรแห้งแบบนี้เว้ย
โอ้โหไอ้สัตว์ เออขอน้ำแดกเลยเจ็บแม่
เฮ้ยระวัง
คือประเด็นน่ะ
แม่งขึ้นแม่งขึ้น
แต่สิ่งที่กูชอบอ่ะ คือเขาทำรสนมได้ ได้ถึงเว้ย แต่กูไม่รู้ว่าเขาไปตีโจทย์ความนุ่มหนึบยังไงกู
อยู่สามอ่ะเล่าไปเลย
กูก็จะทำเป็นว่า ไม่มีคอนเทนต์อะไรเลยเว้ยเป็นคอนเทนต์ง่ายๆอยู่ดีๆมึงก็ออกแนว
อืม
มาตั้งโต๊ะ
อืม
อาจจะเมคตั้งกล้องนิดนึงกูอาจจะนั่งอยู่หน้าหน้าคอม
เดี๋ยวตั้งกล้องตั้งกล้องกูเลย
ไอ้จ้ำ ใช่ไอ้จ้ำอาจจะทำที่อะไรสักอย่างอยู่
อ่ะ
อยู่ในเฟรมเนี่ยแหละ
พี่ทำไปนั่งคุยผมถ่ายรูปให้ลูกค้า
เออ
ว่าว่ากูมาแล้วเหรอ
มาแล้วผมพร้อมแล้วเดี๋ยวจะเริ่ม
อย่างนี้ได้ป่ะส่งให้ลูกค้า
แล้วก็ มึงกล้ามึงเอา
ได้เขาเป็นคนตลกเว้ยผม
ก็ได้ ได้อยู่แล้ว
เพราะเขาเขาแบบ
ถ้าเขาตลกกับกูตลกใส่แบบ
กูกูชอบกูชอบความ contrast ของเขาอ่ะเขายิงตรงมาเลยนะว่าบุคลิกคนเนี้ยมันเหมือนคนไม่กินขนม
เดี๋ยวเอาเอาให้เอาเอาเอาให้เหี้ยเลย
เหมือนดูบุหรี่ก็ได้ เออ
หนึ่งสอง
แต่กูว่ามึงค่อยแดกจริงตอนคลิปเถอะไอ้แค่มึงแดกไม่ได้ มันไม่ได้อ่ะ มันแห้งอ่ะ
อาหารหมา
แล้วตอนแรกกูพูดเหมือนมึงเลย ดีว่ากูไม่พูดต่อหน้าเขา เออกูบอกกูแต่แต่กูบอกแล้วว่าพี่อย่างเงี้ยอย่าทำเลยถ้าพี่จะทำอย่างเงี้ยนะ กูก็บอกตรงอ่ะ
แค่ตะเกียบก็ไม่ไม่เฟี้ยวแล้วไอ้เหี้ย
สวัสดีครับ พบกับช่องเพื่อนบ้าน Channel ที่วันนี้มากันแค่ นี้
แค่นี้แค่นี้
วันนี้เรามาทำอะไรกันวะพี่
คือวันนี้ไม่มีอะไรมากครับผมผมนึกถึงตอนที่เราวัยเด็กครับที่เรากินขนมขาไก่เป็นปี๊บๆเห็นไหม ทีนี้มันมันผมไปเจอผมก็ไม่รู้นะว่าว่ามันใหม่หรือมันเป็นของใหม่หรือเป็นของเก่าแต่ว่าที่ผมเจอคือมันเคลือบน้ำตาลมาเออผมรู้สึกว่ามันแปลกใหม่
อ่า จริงเหรอวะ มันมีใหม่กว่านี้ด้วยเหรอ
รูปทรง รูปทรงมันอาจจะเหมือนเดิมแต่ว่าผมว่ารสชาติมันมันมันถึงใจดี
เหรอ
เดี๋ยวเรา ลองอันแรกกันก่อนดีกว่าครับก็จะเป็นอันนี้ก่อนอันนี้ก็คือถ้าเปรียบเทียบกันนะครับมันก็คือรสรส original ด้วยความที่มันมันมันอย่างเงี้ยมัน เนี่ยครับ เอาเนี่ยไอดอลครับ
เอ้ยอยู่เป็นอยู่เป็น
เอาเนี่ยไอสัตว์กล้องไม่โฟกัสเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยครับมันมันมันเป็นสี original อ่ะแล้วนะรสชาติมัน คือมันต่างจากยี่ห้ออื่นตรงที่มันแบบว่ามันหวานมันอ่ะพวกคุณนึกออกปะมันกรอบมันหวานมันอะไรอย่างเงี้ย
อืมมันเพลินปากอะ
ใช่ แล้วกลิ่นมัน
ที่อะไรวะเนี่ย
มันโอเคไม่มึงจะเดินตัดกล้องอย่างนี้ไม่ได้ ไม่ได้ใครเขาสอนมึง
ที่อะไรของเขาวะ
นี่เออวุ่นวือชิบหาย
อืม
อันนี้ก็คือขาไก่เหมือนกันเว้ยแต่ว่า มันเปลี่ยน ตรงที่ว่าอันนี้มันเป็นรสข้าวโพดคืออันนี้มันมันจะเป็นรส original แต่มันจะต่างจาก
อ่า
original แบบเดิมๆตรงที่ว่าเหมือนมันเคลือบน้ำตาลมาด้วยอะส่วนอันเนี้ย มือมันเป็นมันเป็นอย่างเงี้ยครับมันเป็นสีเหลือง สีเหลืองเนี้ยเห็นไหม
อืมอร่อยว่ะ
แล้วแบบ เนี่ย
ที่อะไรวะเฮ้ย โอ้
รสชาติ
อืมอร่อยอ่ะอันนี้อร่อยจริง
อืมอันนี้อร่อยอันนี้อร่อยมากๆเลยอันนี้ผมว่ามันมันมันโอเคอ่ะโอเค
ชอบ อะไรอะไรครับเนี่ยคุณคุณนี่เจาะแจ๊ะพันพันทิปเลยนะเนี่ย
<laughs> ขนมของพวกคุณสองคนนะครับมัน low-tech เกินไปแล้วไอ้น้องเอ้ย
โอ้โหขนมมีโลเทคด้วย
ขนมมิโนเทคด้วย
ขนมพวกคุณสองคนเนี่ยมัน low-tech เกินไปแล้วสมัยนี้อย่างวัยเราวัยรุ่นทั้งหลายแหละต้องกินตัวนี้ สูงต่ำสูงต่ำ
ห้าสี่สาม
เฮ้ยไม่ใช่ไฮโลไอ้สัตว์ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อขอโทษครับอ่ะ นี่ครับ มึงเห็นอะไรไหม มึงเห็นไหม
ป๊อกกี้เหรอ
มึงเห็นไหมมันต้องนี่ ขนมขาไก่ที่พวกมึงแดกกันอะ แข็งกระด้าง ต้องนี่เท่านั้น
ลูกหนู
นุ่มละมวลลุ่มลิ้น
ละมุละมุนนุ่มลิ้นใหม่ใส่
อ๋อเหรอขอโทษขอบคุณมากที่แก้ให้
ไม่แล้วแหมขนมขาไก่พวกมึงแข็งกระด้างหน้ามึงคุณหนูมากเลยไอ้สัตว์
โอ้โหจัดแม่ให้คุณทาครีมด้วยขอโทษครับทุกคน
มดแข่งแรลลี่บนหน้ามึงได้อะ
อือหือ กลิ่นนมนี่อย่างชัด
เฮ้ย
ที่สำคัญทำมาจากเนื้อไก่แท้ๆดูนะครับ
เฮ้ย
ขนมพวกคุณสองคนเนี่ยมันโลเทกันไปแล้ว สมัยนี้อย่างวัยเราต้องกินตัวนี้ หืมกลิ่นนมนี่อย่างชัด
เฮ้ย
ไปไหนวะน่ะบินไปไหนแล้วน่ะพี่พาย ไม่กลับแล้วมั้ง มัน ขนาดนั้นเลยเหรอวะพี่
รสชาติเป็นไง
ไม่อยากจะเล่นเลย
เฮ้ยมึงต้องรสชาติอร่อยดิคลิปโลคลิปโล
คลิปโล
มึงต้องรสชาติอร่อยดิไอ้สัตว์
ห้าสี่สามสอง
ที่สำคัญนะครับ ทำมาจากเนื้อไก่แท้
โอ้โหแดกซ้ำซะด้วยเก๋าอีก
เฮ้ย
ฉันจะพาเธอลอย ล่องไปในอวกาศ
บินไปไหนวะน่ะ
ไอ้เชี่ยมันแดกลอยอย่างนี้เลยเหรอ
ทะลุบ้านนะพี่
โอ้โหเหี้ย
Chicken stick เหนียวหนึบโดนใจ ใครๆก็กินได้ กูหมุนให้ด้วยให้ทำยากไอ้สัส พอยัง
ก็ใครที่แบบสนใจนะครับ Chicken Stick นะครับ มีวิตามินด้วยบำรุงสมองช่วยการเผาผลาญพลังงานด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง contact ในการติดต่อไว้นะครับ เร็วๆนี้พบกันกับแบรนด์นี้แน่นอนนะอร่อยถูกใจ
ตามข้างล่างนี้เลยนะครับ
เออ
ตามนี้เลยนะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเพื่อนบ้านด้วยนะครับ
คลิปหน้าจะมีอะไรมาให้ทุกคนได้ดูนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันเนาะถ้าอยากให้เราทำอะไรนะครับก็ลองคอมเมนต์มาพวกพวกเราพวกเราจะทำให้นะฮะแล้วเจอกันคลิปหน้าครับทุกคน เหยื่อของเราเนี่ยจะรู้สึกยังไงบ้างที่ได้กินเยี่ยวของเพื่อนตัวเอง
ยังอุ่นนะ นี่ให้ดูเลย เดี๋ยวคลิปนี้ออนอะมันโกรธแน่